Looking, but everyone's such a bore. And out of a sudden, you came through the door.
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กันกับบีที่ MG สาขาบางบัวทองค่ะ วันนี้พี่พามาพบกับบรรยากาศส่งมอบ MG IM6 รุ่น Performance สีเทาด้านหลังนะคะ บรรยากาศลูกค้ามารับรถในวันดีๆ เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวบีพาไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
A little different than all the rest. I'm quite old-fashioned where I had sometimes played chess. And when I'm out, I'm looking for that vintage fling. But all complexions that I adore, so hard to find, they seem impossible to score. So I dream on to someday find that vintage love. I kept on looking, but everyone's such a bore. And out of a sudden, you came through the door.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ ส่งมอบ MG IM6 สีเทาด้านหลังรุ่น Performance เรียบร้อยนะคะ กับคุณกิมแล้วก็คุณเบียร์นะคะ วันนี้เดี๋ยวมาสัมภาษณ์ความประทับใจกัน แล้วก็สอบถามเบื้องต้นกันว่าคุณกิมเจอบีจากที่ไหนช่องทางไหนคะ
อ๋อก็ไปเจอคุณบีครั้งแรกที่งาน Big Motor นะครับตรงไบเทค
ค่ะใช่ค่ะ บางนาเนาะใช่ค่ะ
ใช่ใช่
แล้วก็ได้นัดทดลองขับกัน
แล้ว แล้วทดลองขับครับแล้วก็ถูกใจก็คือ
ค่ะ
ถูกใจรถด้วยแล้วก็ จริงๆคุณบีก็ดูแลดีด้วยครับก็
ค่ะ
follow up มาตลอดก็เลยรู้สึกว่า อยากมาคือตอนแรกครับลังเลอยู่หลายรุ่นแล้วก็
ค่ะ
พอทดลองขับแล้วก็ถูกใจ IM6 แหละแต่ว่าเหตุผลที่เลือกมาออกที่เนี่ยก็เพราะคุณบีเลยเพราะจริงๆบ้านอยู่ไกลไกลมากใช่
ใช่ ค่ะ ใช่ <laughs> อยู่ไกลมากอยู่แถวไหนนะคะที่
อยู่ตรง ปุณณวิถีครับก็ชั่วโมงกว่าๆ
อ่า ใช่แต่วันนี้ก็มาออกรถแล้วก็รับรถกับบีให้บีกับโจดูแลที่สาขาบางบัวทองเนาะ
ครับ ใช่ ใช่ฮะ
วันนี้ก็ได้รับรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็ต้องขอบคุณคุณกิ้มกับคุณเบียร์มากเลยที่ไว้ใจบีนะคะ
ขอบคุณมากเช่นกัน <laughs> ขอบคุณมาก
แล้วก็ใครที่สนใจบีฝากด้วยนะคะใครที่อยากออกรถ IM6 เนาะสามารถทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้นะคะวันนี้ขออนุญาตส่งลูกค้าก่อนกลับ บ้านก่อนนะคะแล้วเจอ
The lights were dim as our
กันนะคะสวัสดี
ขอบคุณ
eyes met and
ค่
ครับขอบคุณนะ
you saw me, and forevermore I like to share that vintage dream.
ะ
Yeah, forevermore we're living in that vintage dream.